ลูกนาคนะมาเข้าร่วมพิธีในการปลงผมเนาะ ตอนนี้เวลาของเราเนาะก็ขับเคลื่อนเลื่อนมาเรื่อยๆ แล้วเนาะ ตามกำหนดการที่เรากำหนดไว้นะ เวลา 8 นาฬิกา ตอนนี้ก็ได้ล่วงเลยมาแล้วเนาะ นาคทั้งหมดได้รอนะ รอท่านที่ยังไม่มาเนาะ อย่างเช่น นาคสมชายงามดีเนาะ นาควิชาการเนาะ ที่ยังไม่มาเนาะ นาคสมบัติเนาะ สมบัติมาแล้วเนาะ ถ้าได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์นะ คุณโยมนะ โยมพ่อโยมแม่นาคเนี่ย ได้นำพาลูกนาคมาร่วมในพิธีปลงผมนะ เพื่อที่จะมีการสู่ขวัญเนาะ หลังจากนั้นก็จะมีการสู่ขวัญนาค จ้า ถ้ามาแล้วเนาะ ถ้ามาถึง ณ บริเวณอาวาสนะ มาถึงอาวาสของวัดอุดรแล้วเนาะ ก็นะเข้ามารายงานตัวหรือตรงมาตรงปะรำพิธีเลย เพราะตอนนี้อดิศักดิ์ อดิศักดิ์อันดับที่ 11 อดิศักดิ์ อินทิโช อดิศักดิ์ อินทิโช นะ ปรับได้นี่ สิถืกปรับได้เนาะ นะ สึกออกไปก็สิได้เป็นทิศใหม่นะ แต่สำหรับลูกนาคนะที่เดินทางมาถึงแล้วนะ ก็เจริญพรเรียนเชิญเลยนะ ตอนนี้นะ ทางพระเดชพระคุณหลวงพ่อเองนะ ก็ให้เตรียมในความพร้อมที่จะปลงผมนะ ให้กับลูกนาคแล้วนะ ตามพิธีและขั้นตอนนะ ที่พ่อพราหมณ์ได้แนะนำไว้นะ ว่าลำดับการของเราจะอย่างไรบ้าง มาแล้ว อันนี้ชื่ออหย่างเนาะ วิชากร งามดี สมชาย งามดี ชื่อสมชายนี่คือข่อยแนวไว้เนาะ เหลือ ทศพล ไม่ใช่ ณัฐพล ณัฐพล สุทธิสาร กับพัชระ ณัฐพลกับพัชระ
มาสวยผู้ใดวะ ฮ้อนแดดแล้วเด้ ตากแดดโดน
โอ้ พ่อใหญ่ศรีเราต้อนรับเดี๋ยวพี่น้องหลาย <laughs> เราเลยมาบ่ทันบ่นี่ ณัฐพลกับพัชระ ณัฐพล ณัฐพลอันดับที่ 6 นะ ณัฐพลอันดับที่ 7 อันดับที่ 7 ที่ 6 ถึงแล้ว ถึงแล้ว ทศพลเนาะ บ่แม่นณัฐพลเนาะ ที่ 7 พัชระ พัชระเหลืออีกหนึ่งเดียว อีกหนึ่งเดียวเนาะ แล้วพิธีการก็จะได้ดำเนินเนาะ พัชระอยู่ทางไหนเนาะ พัชระทวีชาติ ลูกหลานคุ้มใด <laughs> ต้องโทษผู้ใหญ่บ้านแน่เนาะ คุ้มใด <laughs> ผู้ใหญ่บ้านบ่ดูแลลูกบ้านหรือยังไงเนาะ เนาะ ก็ตอนนี้เหลืออีกหนึ่งนาคนะ คือนาคพัชระทวีชาติเนาะ ได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์แล้วก็เจริญพรเรียนเชิญเนาะ ตอนนี้นาคๆทั้งหลายได้รอแล้วเนาะ เนาะ เพราะว่าเราบวชอุปสมบทหมู่ เพราะฉะนั้นต้องรอหมู่ให้มันครบคณะก่อนเนาะ จะมาไม่มายังไงก็ขอให้แจ้งเนาะ ก็เพื่อที่พิธีจะได้ดำเนินต่อไปเนาะ ตอนนี้เหลืออยู่หนึ่งเดียวนะ คือนาคพัชระทวีชาตินะ นะ ผู้ใดเป็นพี่น้องก็ฝากบอกฝากส่งข่าวให้แน่ หรือเพิ่นบ่ได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์บ่ หรือเฮ็ดจังใดเนาะ เพราะว่าตามกำหนดการที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อเนาะ เพิ่นก็กำหนดให้ไว้ว่าเวลา 8 นาฬิกาเนาะ ตอนนี้ก็ล่วงเลยมาถึง 8 นาฬิกา 30 นาทีแล้วเนาะ ล่วงเลยมาแล้ว
นั่งเลยแหละ
โอ้ ครบแล้ว ครบแล้ว ครบแล้วเนาะ ครบแล้ว ลำดับต่อไป เตรียมเด้อ อุปกรณ์ในการปลงผม บ่ว่าสิเป็นกรรไกรเนาะ ในการหนีบ ในการคลิปผมเนาะ เพื่อเป็นสิริมงคล